สำบายดีทั้งพี่น้องฝั่งไทยและพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าเนาะ กับช่องพื้นบ้าน ชาแนล ของเฮาเนาะ เฮาจะพาทุกคนไปเบิ่งเนาะ กับสาวลาวผู้หนึ่งเนาะ ซึ่งเพิ่นได้ออกมาเฮ็ดคลิป เกี่ยวกับว่าการมักฮักประเทศไทย แต่มีคอมเมนต์หนึ่งเนาะ ที่ว่าเพิ่นก็บ่พอใจที่เพิ่นออกมาเว้าเนาะ เดี๋ยวจะเป็นจั่งใดนั้น เดี๋ยวเฮาก็ไปติดตามและรับชมคลิปพร้อมๆกันเนาะ เดี๋ยวเฮาจะมาว่ากันใหม่
มาก็จิมาตอบคอมเมนต์ผู้นี้เนาะ มันบ่แม่นแต่ผู้เดียวนี่เด้อ มันมีอยู่สองสามคนในคอมเมนต์ มันหลังจากที่ข้อยลงคลิปที่ว่าข้อยว่าข้อยมักประเทศไทยหั้นนะ ประเทศไทยมันมีหยังดีเพิ่นว่า แล้วผู้นี้ก็คอมเมนต์ว่า อันบอกเขาแน่ว่าไทยบ่ดี แม่นอีหยังว่าเขาบ่ดี พวกเจ้าหั้นไปอยู่ไสมา เจ้าบ่เห็นซะบ่ เฮือนเจ้าบ่ได้มีโทรทัศน์บ่ เจ้าหากะเปิดอันหากะเปิด Facebook เล่นมาบ่ จึงว่าบ่เห็น จึงว่าบ่ฮู้นะ พวกเขาดีหลายได้ อันนี้บ่แม่นข้อยย้อง อันนี้ตัวจริงล้วนๆเด้อ พวกเขาดีหลาย ดีจนบ่ฮู้ว่าสิดีจั่งใด ล่าสุดนี่ เบิ่งไหม รัฐบาลลาวหั้นไปขอกู้ยืมเงินนำเขานะ แต่ว่า หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท เขาก็ยังให้ยืม ความเข้าใจดีนะ แม่นแต่โตเจ้าเองนะ คนที่คอมเมนต์นี่ เจ้าน่ะไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยนะ เป็นรปภ เขาเปิดโอกาสให้เจ้านะ ได้ไปหาเงินหาคำอยู่นั่น บ่ว่าแต่เจ้า มันมีลูกมีหลานเจ้าอีก ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ทางฝั่งไทย แล้วก็มีคนอื่นที่เขาเปิดรับ ที่ให้โอกาสได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยหั้นนะ ว่าหยังว่าเขาบ่ดี แม่นอีหยังคือพวกเจ้าคือบ่เห็นความดีของเขา บ่เห็นซะบ่ เวลามีปัญหาทุกอย่าง คนที่มายื่นมือช่วยหั้นนะ ก็เป็นพวกเขาได้ ก็เป็นพี่น้องทางฝั่งไทย เป็นทางฝั่งไทยได้ เขายื่นมือมาช่วยนะ พอแต่ว่าเขาได้ยินข่าวว่าประเทศลาวหั้นเดือดร้อน บ่ว่าแต่ว่าเวลาน้ำท่วมเนาะ พวกเขาก็ฟ้าวเอาเครื่องนุ่งห่ม ฟ้าวเอาของกิน ฟ้าวเอาเหือ ฟ้าวเอาเหือเอาแฮงของเขานะ อดหลับอดนอนมาช่วยขนเครื่องมาช่วยพี่น้องบางพื้นที่หั้น เวลาเขื่อนแตกน่ะนะ ทางอาสาฝั่งไทยเขาก็ฟ้าวมาให้ความช่วยเหลือ เอาข้าวเอาของ เอาของกินของอยู่มาฝากมาต้อน มาช่วยเหลือ เอาเหือเอาแฮงงานที่อดหลับอดนอนมาช่วยเหลือ อันอีหยังคือเจ้าบ่เห็นความดีของเขา เขาดีส่ำนี้แล้วเจ้าสิเอาดีส่ำใด มันต่างกับบ้านอ้ายเมืองน้องที่พวกเอิ้นเขาที่พวกเจ้าไปเอิ้นเขาได้ ข้อยบ่เห็นนะว่าพวกอันเขามาช่วยเหลือพวกเจ้าแนวใด แฮ่งล่าสุดนี่ ที่มีการผ่าตัดในกรุงเทพ มีเด็กน้อยที่ต้องไปผ่าตัดด่วนอยู่กุรุงเทพ เขาก็อำนวยความสะดวก ให้ คำว่าเขามีน้ำใจนะ น้ำใจพวกเขานี่มันล้นเหลือได้ข้อยสิบอกให้ และก็คนลาวครึ่งประเทศนี่นะ บอกเลยว่า ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยนั่นนะ เขาก็เปิดรับเปิด เปิดอกเปิดใจต้อนรับพวกเจ้านะ เจ้ายังบ่เห็นซะบ่ อะหยังคือว่าบ่เห็น อันน้ำใจเขาให้ อิหยังคือว่าไปว่าเขาบ่ดี ความดีของเขานะ มีหลายจนบ่มีบ่อนติบ่มีบ่อนไว้พู้นใดสำหรับข้อยนะ และก็สองแม่น้ำโขงที่ทางฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวหั้น เขาฮักแพงกันคือบ้านอ้ายเมืองน้อง เขาไปมาหาสู่กัน เขาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกัน เจ้าเอาสินค้ามาขายกับข้อย ข้อยเอาสินค้าไปขายกับเจ้า พี่ ความดีของเขา ความมีน้ำใจของเขา แล้วเขาก็เปิดอันด่านให้มา เที่ยวงานนครพนม แล้วก็แล้วเขาเราก็เปิดให้เขาไปเที่ยวอันเวียงจันทน์บ่ต่างๆเอ่ย เจ้าซัพพอร์ตข้อย ข้อยซัพพอร์ตเจ้า เจ้าไปอยู่ไสคือว่าบ่เห็น
จากที่เราได้เบิ่งคลิปไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ถือว่า โลก เนาะในสังคมเรานี่มันก็มีหลายเนาะคนที่มักมักประเทศไทยหรือว่าคนที่บ่มักเนาะถ้าคนโพสต์ที่บ่มัก เขาก็จะเห็นแย้งในแบบหนึ่งเนาะสำหรับข้าพเจ้าหรือว่าหลายๆคนที่มักฮักในประเทศไทยก็ จะมาทางประเทศไทยเนาะอันนี้ก็บ่เบี่ยงบายไปทางใดเนาะสำหรับข้าพเจ้าก็ยังฮักคือเก่าเนาะสำหรับผู้ใดที่เข้ามาก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปดีๆเนาะ